สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับพามาพบกับ นะครับหนุ่มน้อยเลี้ยงวัวนะครับอยู่ที่ เอกพันธ์ฟาร์มนะครับ หนุ่มน้อยเลี้ยงวัวนะครับเป็นลูกชาย ลูกชายคนโตของพี่ตุ๊กตานะครับแล้วก็ พี่ต้นนะครับช่างต้นนะครับผมนะครับ วันนี้คุณพ่อไปทำธุระนะครับตัวเองก็เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวน้องเขาเนี่ยเขาเป็นอยู่คนอยู่กับวัวอยู่แล้วนะครับคนที่ ชอบวัวนะครับรักเรื่องของวัวอยู่แล้วนะครับทุกคนนะ วันนี้เรามาพบกับเขาเลยครับวันนี้เขาจะบอกว่าจะเปิดราคา วัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยให้กับพวกเราด้วยนะครับ ไปพบกับน้องเขาเลยครับน้องบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับผม แนะนำตัวนิดนึงครับผม น้องบาส
ครับผม
อยู่นี่อยู่เอกพันธ์ฟาร์ม
ครับครับครับ
อยู่ที่ อู่ทอง
ครับ
อ่าจังหวัดสุพรรณ นะน้องเขาไปพูดไม่ค่อยเก่งนะทุกคนนะอ่ะวันนี้เรามาดูโฉม นะครับโฉมงามเลยนะครับตัวแรกชื่อน้องอะไรครับตัวแรก
ซันดี้ครับ
น้องแซนดี้นะฮะ อ่าทุกคนสวยงามนะครับลึกๆนะครับสวยงามนะครับทุกคนนะบอกลึกๆนะครับนะ อืม อืม อ่ามาอ่า นะครับสวยงามลึกๆนะครับทุกคนน้องแซนดี้ นะครับลึก ใหญ่ หนานะครับทุกคนนะ เปิดราคานะครับวันนี้เปิดราคาบอดเป็นไงครับลูกใครครับน้องน้องบัสครับตัวนี้
ลูกดุ๊กครับ
ลูกๆนะฮะ นะครับ
แม่ ยู เอ็น สี่ร้อย
แม่ ยู เอ็น สี่ร้อยนะครับดูความสูง ใหญ่ๆเลยทุกคนบะๆเลยดูท้าย โอ้ เชื่องเชื่องเลยครับตัวนี้เชื่องเชื่องเลยนะครับเชื่องเชื่อง นะครับโอ้ นะครับ อ๋อ อ๋อ โอ้ นะครับ นะฮะเอา สวยๆเลยครับสวยๆเลย นะครับอ่า จุดเด่นมันเป็นยังไงครับตัวนี้ น้องบัส บัวตัวนี้จุดเด่นเป็นยังไงครับผม
หนาลึกครับ
หนาลึกๆใหญ่ๆเลย อ่ะน้องเอาพูดไม่ค่อยเก่งนะทุกคนนะ ดูเอาครับดูเอานะครับตัวนี้โอ้โห สีนี่มาเต็มนะครับ นะครับดูลึงสวยงาม
เป็นวัวประกวดครับตัวนี้
นะครับตัวนี้นะครับ มาเต็มเต็มเลยทุกคนนะ ลึงนะครับนมสวยตัวนี้กี่เดือนแล้วครับนะครับ
ตัวนี้สิบเจ็ดสิบแปดเดือนครับ
สิบเจ็ดสิบแปดเดือน รอผสมเหมือนกันนะ
ครับผสมไปแล้วครับ
ผสมไปแล้วด้วย
ผสมเอ็กซเรย์
ผสมเอ็กซเรย์ ราคาเป็นไงครับเนี่ย นะครับราคาเป็นไง
ราคาคุยกับพ่อเลยครับ
ราคาคุยกับพ่อเลย
ครับ
ขอเบอร์คุณพ่อหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สอง
สี่สามเก้าสาม
สี่สามเก้าสามนะครับเสี่ยต้นนะครับผมทุกคน
ช่าง ครับ
น้องแซนดี้นะครับอ้าวดูหน้าหวานหวานชัดๆนะครับผมนะ อ่าดูหน้าตรงนี้นะครับดูหน้าน้องครับอืม หน้าหวานหวานนะครับทุกคนนะโอ้โหดูลึกดู นี่ดู นะครับดูย่นย่นเลยพี่น้องดูย่นย่นเลย นับหนังเยอะมากเลยนะ วัวสิบแปดเดือนนะทุกคนนะดูดิ สวยนะครับ นะวัวสวยมาก นะครับแดงดีสีดีที่นี่เลี้ยงวัวได้สมบูรณ์จริงๆนะครับ เลี้ยงวัวได้สมบูรณ์จริงๆนะครับที่นี่นะครับ นะครับ อือฮึ อือฮึ อืม อ่าอ่า โอ้โห นะครับดูนะครับแผ่นตานะครับ วันนี้เราผูกใกล้กันเลยเธอมางี้ไม่ได้ไหมตัวนี้เธอมานี้ได้ไหม
ได้ได้
อ่ะพอดีมันใกล้กันไปนิดนึง นะครับทุกคนอ่ะให้น้องมันแบบ ให้โอ้โหตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเดี๋ยวดู ตัวนี้นิดนึงทุกคนเดี๋ยวไปทีละตัวเลย นะครับวันนี้มีเปิดตัวอยู่มีเปิดราคาอยู่กี่ตัวครับ
อืม
อืมนะฮะวันนี้ก็มาจาก ยู เอ็น เหมือนกัน นะครับรหัสห้าแปดห้าเอา ทุกคนนี่ห้าแปดห้า
อยู่นะ
อ๋อ นะครับน้องแซนดี้นะครับรหัสห้าแปดห้านะครับ ทับสองไหมตัวนี้ ห้าแปดห้าทับสอง
ครับ
นะครับอ้าว
อืม
อืม สวยๆทุกคนสวยๆยืนดี นะครับยืนดีนะครับ อืม อ่ะ นะครับพี่น้องครับ ดูครับดูฮะโอ้โหความ นะครับความหวานความสวยตะหนอกดีนะครับตัวนี้ ตะหนอกตรงดีนะครับทุกคนนะครับ อืม เลี้ยงวัวดีนะครับกินเก่ง อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ นะฮะ โอ้นะครับดูดูดีครับดู ดูแผ่นหลังนะครับดู กกหางนะครับ ดูนะครับดูเครื่อง เครื่องดำนะครับ นะครับออกโบสด้วยตัวนี้นะครับ แม่แดงดีนะครับ ใครอยากได้เป็นแม่บล็อกไป ราคาคุยกับเสี่ยต้นเลยนะครับราคาคุยเสี่ยต้น วันนี้ น้องบาส พามาเปิดราคา นัดแล้วแหละแต่ว่าพอดีพี่เขามีติดธุระด่วนไปเมื่อกี้เอง นะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับผมทุกคนก็เลยให้ลูกชายดูแทนอ่ะมาดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้เป็นน้อง
ดีน่า
น้องดีน่า อ่ะตัวนี้เป็นน้องดีน่าครับทุกคน อายุกี่เดือนนะครับตัวนี้
อายุยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าเดือนท้องยังครับตัวนี้
ท้องครับใกล้ออกครับ
ท้องกี่เดือนแล้ว
ท้องเจ็ดแปดเดือนครับ
โอ้จะคลอดแล้วเด้
ครับ
ยังจะขายอีกเหรอ <laughs> อ่ะขายได้ก็ขายเนาะ ไม่ว่ากันนะครับทุกคนจะคลอดอยู่แล้วนะครับจะคลอดอยู่แล้วนะครับทุกคน นะครับจะคลอดอยู่แล้วเจ็ดเดือนแล้วแปดเดือนแล้วเอาขายได้ซื้อทันก็ซื้อ ราคาเป็นไงราคา
ราคาถามพ่อเลยครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกคนโอ้ย
ครับ
เอาเอานะครับดูลักษณะ ดูหุ่นดูก้านดู หน่วยดูนะครับ นะฮะ อืม นะครับทุกคนนะอ่ะรหัสตัวนี้เป็นไงครับรหัสตัวนี้ นะเครื่องทุกคนดูหน้าดูนมนะครับทุกคนจะพาทุกคนดูนะครับจะคลอดแล้วนะวัวตัวนี้นะนะครับลงนมลงแล้วครับนมลงแล้ว นมลงแล้วพี่น้องโอ้เบิ่งกกหางมันพุ่น บักไอ้เลยพุ่นเอา โอ้ยเอา รหัสรหัสตัวนี้เท่าไหรครับนี่รหัสตัวใดตัวนี้
รหัสอยู่นี่ครับ
รหัสตัวนี้ รหัสวางไหนรหัส
ทันที
เก้า
เก้า
เก้าทับห้าสี่เหรอ
ครับ
เก้าทับห้าสี่นะทุกคนนะเอาดูรหัสเอา ใช่ไหม เก้าทับห้าสี่มีใบครบตัวนี้เนาะ
ครับ
มีใบครบนะครับทุกคนนะ เป็นวัว อเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับทุกคนนะสถานะท้องแล้วจะคลอดอยู่แล้วจะคลอดไม่กี่เดือนนะครับทุกคนนะ
ในท้องเอ็กซเรย์
ในของเอ็กซเรย์ด้วย ท้องแรกเนาะ ท้องกี่ตัว
ท้อง ตัวที่เจ็ดครับ
ท้องตัวที่เจ็ดแล้วอ๋อ ท้องตัวที่เจ็ดแล้วทุกคน เอา หน้า หน้างามหน้าสวยนะครับกินเก่งนะครับอ้วนทุกตัวนะครับทุกคนนะเอา ไป นะครับ รีบขายเลยตัวนี้เพราะว่าเขาไปดูวัวมีวัวเข้ามาอีกนะทุกคนนะราคาแบ่งปันกันไป อ่ามีราคาแบ่งปันกันไป อ่า นะครับมีราคาแบ่งปันกันไป สวยนะครับสวยๆดีๆนะความสูง สูงดีนะครับลึกนะ น่าจะร้อยสี่สิบกว่าแล้วร้อยสี่สิบบวกบวกสี่ห้าบวกบวก เนาะสี่สิบห้าสูงอยู่ด้วยล่ะ ใหญ่อยู่คุณ อืมปูปะปูปะ ยางด้วยยาง อืม ดูตัวนี้อ่ะไปดู มีอะไรเพิ่มเติมไหมตัวนี้จุดเด่นเป็นไง จุดเด่นให้ลูกดี
หนา ลึก
ครับให้ลูกดีนะตัวนี้ ทุกคนนะครับจะคลอดอยู่แล้ว นะราคามาคุยกันเอา ราคามาคุยกันเอาปะ เดี๋ยวเข้าไปดู โอ้ บรรยากาศดีนะครับที่นี่ นะครับเรื่องของฟาร์มเรื่องของความสะอาดนะครับผม นะ อืม
ตัวนี้แตะไม่ได้เลย
ตัวนี้แต่ไม่ได้เลย
ครับ
นะตัวนี้ตัวนี้ที่จะเปิด
ครับ
อุ้ยใหญ่เหมือนกัน นะครับใจเย็นลูกใจเย็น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 เฉยๆ
เป็นงูน้องน้ำเข่าครับ
อ๋อท้องไหมเนี่ย
ทองครับ
ท้องด้วยนะเขาจะท้องนะทุกคนเขาอาจจะแบบว่า
ทองเป็นตอนบินนอส
ท้องตอมินอสด้วย อือ นะครับ
ใกล้ออกแล้วครับ
ใกล้คลอดแล้วด้วย อืม นะครับอ้าวฐานหน้าท้องนะทุกคนนะ สวย ใหญ่ ลึกแหละโอ้โห นะครับทุกคน ตัวนี้ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
น้องเอมโม
โอ้โหใหญ่จัดเลยเนาะ
ครับ
ใหญ่ๆเลย อ๋อวัวสวยงามนะครับทุกคนวัวอเมริกันบราห์มัน เลือดร้อยนะครับทุกคนส่วนตัวนู้นขายไปแล้ว
ครับสองเดือนขายแล้วครับ
รอส่งไปแล้วครับรอส่ง สีแดงๆเข้มๆเลยไป อ่า รอส่งนะครับรอส่ง รอส่งนะครับทุกคนนะอ่า อืมแดงแดงเลยมา แดงแดงเลยนะแดงแดงเลยนะครับ อืม โอ้โหดูครับเอามาใกล้ๆ เอามาใกล้ๆตัวนี้ท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้เจ็ดแปดเดือนเหมือนกันครับ
เจ็ดแปดเดือนเหมือนกันใกล้คลอดแล้ว
ใกล้ออกแล้วครับ
รหัสแปดเก้าเก้า
ทับห้า
ทับห้าอ่า แปดเก้าเก้าทับห้าน้อง
น้องเอมโม
น้องชื่อน้องแอมโมนะครับทุกคนเอา เอาดูให้ชัดๆนะครับทุกคนนะ ชอบส่วนไหนดูเอาลึกใหญ่ ว่าวัวพวกนี้มันใหญ่ดีแท้ว่ะ โอ้ อืมอืมอืม อืมอืมอืม หน้า สูงใหญ่นะครับบัว สูงใหญ่หน้าใหญ่ นะครับสูงใหญ่หน้าใหญ่นะครับ อืม อืมนะครับเอา โอ้ อ๋อทุกคนไปต่อได้ นะครับไปต่อได้นะครับ ใครหวังลูกใกล้คลอดนี่ นะครับ ตัวนี้ดีเลยทีเดียวนะครับโทรถามเสี่ยต้นเลยครับเบอร์โทรนะครับแปะไว้ตรงนี้นะครับทุกคนนะ อ่ะมีอีกไหม มีตัวอื่นอีกไหมครับผม
หมดแล้วครับ
น้องบัส หมดแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับตัวนี้เราไม่อยากให้เขาตกใจมากนะครับทุกคน นะครับเพราะว่าเขาอาจจะห่วงท้องนะเขาจะเป็นวัวท้องที่แบบเออท้องแก่แล้วไงก็คือมันยังหงุดหงิดอยู่ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้อย่างนี้
ครับ
นะครับ จริงๆคุ้นใช่ไหมวัวตัวนี้นะ จริงๆวัวตัวนี้คุ้นนะครับทุกคนเอาละครับ วันนี้แอดคนรักวัวนะครับพาทุกคนมาชมฟาร์มวัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อย นะครับของเสี่ยต้นนะครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับน้องบาสครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเนาะโปรโมชั่นมีมีอะไรโทรหาคุณพ่อเลย
ครับ
สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับน้องบาสสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ